ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ วันนี้ก็จะมาดูบุญรอดค่ะ บุญรอดเล่นนกกี้ค่ะ กี้ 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 กี้ค่ะ สีเพอ โบแดงบอก
อืมเราเป็นสีแดงสีมะเหมี่ยวเนี่ย
อ่า อืมบุญรอดสนุกในการเล่นค่ะ ในการเล่นนกกี้ค่ะ พอดีบอกกางเกงให้นะ นะรถ ต้องใส่เสื้อสบายสบาย เสื้อตัวนี้ไม่ได้ค่อยได้ใส่หรอกซื้อแล้ว
โอ้แต่สบายดีได้ผ่านิ่มดี
อืม ผ้านั้น ขยันซักแน่ดูแล เสื้อผ้านะ
โอ้จะว่ายังไง
ไง
อ่า เด็
กี้ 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 กิ้งเกือกที่นอนค่ะที่นอนน้ำลายยืดนั่นน่ะค่ะ รถไหม รถ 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 แม่รถ แม่
รถเบิร์ดแม่
แม่แม่ มันชอบสีแดงอันนี้นะ ตุ๊กตานะต้องซื้อสีแดงให้มันรถ โอ้แป้งกูรู้เอาไปทาเจอ โอ้ หน้าจากลางบลาง
ล่างลองหามาขาข้อหน้า
ล้างหน้าแล้วเขาก็ทาอันนั้นดอกทาแล้วบอกครีมกันแดด
อืม
ก็คือเอาแป้งทาโรดซะ โอ้ อือโอ้พ่อเฒ่าอือใช่เนาะ เนาะ เนาะ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ เอาดมดมเอาดมดมหอมหอมอ่ะเอ้ยหอมนกกี้ กี้ กี้แม่
ตอนนี้แม่ก็ยังไม่ได้สคริปต์เลยนะลูกเดี๋ยวเพิ่งสิ
กี้ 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 มันชอบสีแดงเด้ออันนี้ กี้มา กี้มากี้มา กี้มา กี้มา <laughs> กี้มา กี้มา กี้เร็ว
แม่ย้ายตาได้มาเขาอ่ะ
กี้ แล้วแป้งมันทาทับเดียวหน้าหนึ่งเหือติดกัน
แม่ก็ยกค่อยๆเลยเด้ออันนี้
บ้ามีทอนเดียวผัด
อ้าว สวยแล้ว
อืม จ้าจ้าจ้า นอนี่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 นอ
ขาวปะยายสวยปะ งามบอก
นอนี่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 นอ นอนี่นอนี่นอ นอนี่นอนี่นอตะเจงตะเจงตะเจงเจงตะเจงตะเจงตะกิงกี้ เนี่ย เนาะบีบมันไปใช่วะ อันบีบมันนะรถ
มักจะเด้
รถสีแดงต้องซื้อตุ๊กตาสีแดงให้มันไม่อย่างก็ตามบักอันนี้นะ
อืม เดี๋ยวมันหลินแต่ไอ้ตาใหญ่เนาะไอ้ตาใหญ่มันสีแดง
อืม เห็นบอล
สองอันน่ะ
ตีไม้
บ่บ่ค่อยเด่น
นี่มัน มันชอบสีแดงเหมือนยาย
เออเด่นเด่นแต่สีแดง
เห็นบอกสีแดงมันฮอตบ่ค่ะ
ขอสังเกตมันมันเด่นแต่ไอ้ตาใหญ่มัน
อืม
ไอ้ตาใหญ่นี่ตัวเก่าเลยเก่าเขาเลย
เบิ่งแน่ภูมิมันดม
อืม
โอ้
แพง
แพงบ่ไอ้กี้ กี้ แพงตุ๊กตาสีแดงบ่บุญรอดชอบสีแดงบ่
อืม
แสดงว่าลูกนี่ก็ ลูกปู่นี่ก็สีแดงแล้วเนี่ย แดง
แดง
แดง แดงไหม
แดง
แดง เอาเอากินกินกินเอา ครบครบ
กาตา <laughs> กาตานกแก้ว รอ
ดมเถอะเนาะ
แม่ทำดีป่ะ
แดง แดง อืมแดง ห่าน
อ่าหรือไปยังหมดไปเอามาเด้อไปเอาไอ้มาเด้อ
มามาไป ไป
ไปเอาไอ้มาเด้อ
ไป
ลูกไปเอาไอ้มาเลย ไป ไปเอาเลยล่ะ
เต่าเอ้ยเต่าเต่านั้นมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำท่าผุดผุดโผโผมันทำท่าผุดผุดโผโผ
ไปเอาเลย
เต่าเอ้ยเต่าเต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำท่าหัวผุดโผโผมันทำท่าผุดผุดโผโผ ร้องจนจำแล้วนะมะ นั่นนั่นนั่นผุดผุด โผโผ เต่าเอ้ยเต่าเต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำท่าผุดผุดโผโผ
ไปเอามาตามมามา เอามา เอามา
นอนชะก่อนสะ ปะปะปะ
ไปไปไป เอาไป ไปไปอีบาไป ไปไป เพิ่นคิดว่า